ธนกร ยินดีสวใหม่หวังทำหน้าที่ยึดประโยชน์ประเทศประชาชนเป็นที่ตั้ง เชื่อมีอิสระพร้อมโชว์ศักยภาพกลั่นกรองกม.เลือกองค์กรอิสระได้มั่นใจเดินหน้ากฎหมายสำคัญต่อเนื่องพร้อมขอบคุณสวชุดเก่า วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายธนกรวังบุญคงชนะสสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ รทสช.กล่าวถึงการที่คณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.ประกาศรับรองผลการเลือกสมาชิกวุฒิสภาชุดใหม่แล้วว่า ต้องขอขอบคุณสวชุดเก่า สองร้อยห้าสิบ คนที่ได้ทำงานร่วมกันมาอย่างหนักในการพิจารณากฎหมายสำคัญที่ผ่านมา ตลอดวาระ ห้า ปี ซึ่งถือว่าเป็นที่สิ้นสุดของสวชุดเดิมรวมถึงตำแหน่งในกรรมาธิการวุฒิสภาอย่างเป็นทางการ ทั้งนี้ตนขอแสดงความยินดีกับ สองร้อย สวชุดใหม่ที่เพิ่งได้รับการประกาศรับรองในราชกิจจานุเบกษาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยเชื่อว่าสวชุดใหม่ล้วนเป็นผู้มีความรู้ความสามารถและมีอิสระในการทำงาน โดยขอให้ยึดประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นที่ตั้ง ซึ่งสวชุดใหม่จะได้ร่วมทำงานกับสภาผู้แทนราษฎรในการกลั่นกรองกฎหมายสำคัญออกมาอย่างต่อเนื่อง ให้สามารถเดินหน้าพัฒนาประเทศและช่วยเหลือความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนต่อไปได้ทันที ส่วนสำคัญคือกกต.ถือว่าได้ทำหน้าที่พิจารณาข้อมูล พยานหลักฐานครบทุกองค์ประกอบอย่างรอบคอบถี่ถ้วนเพื่อให้เกิดความสุจริตเที่ยงธรรมเป็นไปตามกฎหมาย และได้สวครบ สองร้อย คนมีบัญชีสำรอง เก้าสิบเก้า คนเพื่อจะสามารถเปิดประชุมวุฒิสภาได้ ส่วนที่มีการร้องเรียนก็ต้องดำเนินการตรวจสอบและสอยทีหลังได้ ทั้งนี้ก็ขอให้ สองร้อย สวชุดใหม่ ได้ใช้ศักยภาพความรู้ความสามารถทำงานกลั่นกรองกฎหมายเลือกตัวบุคคลในองค์กรอิสระโดยยึดประโยชน์ประเทศชาติและประชาชนเป็นที่ตั้ง มีความเป็นอิสระปราศจากการเมืองเบื้องหลัง นายธนกรกล่าว